สถานที่เดิมที่เราเคยมา เมื่อมาเวลาที่ต่างออกไป ก็จะได้เห็นบรรยากาศที่แตกต่างออกไป ที่นี่ คือโบราณสถานวัดตะแบกคู่ ในช่วงฤดูฝน ก็จะมีบรรยากาศเขียวสดชื่น อายุของโบราณสถานวัดตะแบกคู่จะอยู่ใน ราวพุทธศตวรรษที่ 20-21 สมัยสุโขทัยตอนปลาย อยุธยาตอนกลาง เหตุที่ได้ตั้งชื่อว่า วัดตะแบกคู่ก็เนื่องจาก เดิม ด้านหน้าวัดจะมีต้นตะแบก ต้นใหญ่อยู่2ต้นนะครับ ที่ท่านกำลังได้ชมอยู่นี้เป็น พื้นที่ที่เรียกว่าเป็นเขตพุทธาวาส มีกำแพงแก้ว ล้อมรอบ ลักษณะกำแพงแก้วก็ใช้ศิลาแลงปัก เป็นเสาโดยรอบ มีประตูทางเข้าเล็กๆอยู่ตรงนี้ เราจะได้เข้าไปชมด้านในวัดตะแบกคู่ด้วยกันครับ เมื่อเดินเข้ามาด้านใน กำแพงแก้ว ก็จะเห็น วิหาร ที่มีมุกยื่นด้านหน้า บันไดทางขึ้นจะเป็นบันไดกว้างบันไดเดียว ก็ถือว่าเป็นวิหารที่ มีขนาดใหญ่สวยงามในเชิงโครงสร้างแผนผังครับ ด้านบนวิหารฝั่งซ้ายมือเมื่อเราเดินบันไดขึ้นมาบนบันไดนะครับ ก็จะเห็นอาสนะสงฆ์ ยาวๆอยู่ฝั่งซ้ายมือ เสากลางของวิหาร ยังคงเห็นลักษณะของปูนที่ใช้โอบ ด้านในเป็นศิลาแลง ก็หลงเหลือให้เราได้ศึกษานะครับ เดินเข้าไปตรงกลาง วิหาร ก็จะมุ่งหน้าไปยังส่วนที่เรียกว่าฐานชุกชี ที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ที่ฐานชุกชีมีความพิเศษน่าสนใจก็คือ มีส่วนขององค์พระพุทธรูปที่เป็นหินทราย และก็พระพุทธรูปศิลาแลง เป็นโกลนศิลาแลง ให้ทุกท่านได้ชม พระพุทธรูปโกลนศิลาแลง คำว่าโคลนศิลาแลงก็คือ การนำศิลาแลง มาตัดปรับแต่งขึ้นรูป ให้เป็นองค์พระพุทธรูป ก่อนที่จะนำปูนมา ปะมาโอบ จนได้รูปทรงที่สวยงาม ในส่วนของพระพุทธรูปหินทรายก็เป็นการสันนิษฐานว่า นำมาจากพื้นที่อื่นโดยเฉพาะพื้นที่ที่นิยม สร้างพระพุทธรูปหินทรายก็คือส่วนที่อยู่ใต้ลงไปนะครับทางอาณาจักรอยุธยา ก็สอดคล้องกับการสันนิษฐานเรื่องของอายุ ที่ อยู่ในยุคสมัยที่ อาณาจักรอยุธยาได้เรืองอำนาจแผ่อำนาจขึ้นมาเหนือพื้นที่สุโขทัยและเมืองบริวาร ตามผังมาตรฐานของ อาณาจักรสุโขทัยนะครับนิยมการสร้าง โบราณสถานในการเรียงตัวแบบ ตะวันออกตะวันตกครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยที่ผังทั่วไปด้านหลังจะมีเจดีย์ประธาน แต่สำหรับวัด ตะแบกคู่ จะมีเฉพาะส่วนที่เป็นวิหาร ไม่มีเจดีย์ประธานด้านหลัง ในสมัยที่สุโขทัยรุ่งเรืองครับ วิหารจะมีความสำคัญมากกว่าอุโบสถ นั้นเราจึงพบเห็นส่วนที่เป็นวิหารที่หลงเหลืออยู่จำนวนมาก โดยเฉพาะฐานที่ใช้ศิลาแลง ส่วนด้านบนนั้นจะใช้ ไม้ทำให้ ผุพังไปตาม กาลเวลานะครับ ส่วนฐานของวิหารจะเป็นฐานบัวลูกแก้วอกไก่ เราจะเห็นสันของอกไก่ นูนออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนที่เป็นรั้วหรือทำเป็นกำแพงแก้ว ก็มักจะนิยมใช้ ศิลาแลงเป็นท่อนปักหลังจากนั้นก็จะมีทับหลัง วางทับด้านบนอีกชั้นหนึ่ง ด้วยความที่พื้นที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ตรงนี้ เป็นแหล่งศิลาแลง ก็สามารถที่จะขุดศิลาแลงจากด้านล่างด้าน บริเวณในบริเวณนี้ขึ้นมาใช้ในการก่อสร้างได้อย่างสะดวก ส่วนด้านหลังของ โบราณสถานวัดตะแบกคู่จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเขต สังฆาวาสหรือว่าเขตของพระสงฆ์นะครับ ด้านในกำแพงแก้วนั้นเรียกว่าเขตพุทธาวาส เขตที่ญาติโยมสาธุชนมาประกอบพิธีร่วมพิธีเข้าไปใช้พื้นที่ ร่วมกัน ได้นะครับ ส่วนด้านหลังนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น เขตสังฆาวาสเราก็จะเห็น ส่วนที่เป็นศาลา ครับ แล้วก็มีบางพื้นที่เป็นพื้นที่ที่เป็นกุฏิสงฆ์ วัดตะแบกคู่ มีบ่อน้ำโบราณ ครับที่เป็นบ่อศิลาแลง อยู่หลายบ่อนะครับ บ่อนี้อยู่ทิศตะวันตก วัดตะแบกคู่ถือว่าเป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างใหญ่เหมือนกันนะครับ ผมกำลังเดิน มาฝั่งที่เป็น พื้นที่สังฆาวาส เขตพระสงฆ์ที่มีกุฏิ มีห้องชำระกาย มองไปไกลด้านโน้นเป็นเขตพุทธวาสที่เราไปชมกันมา ครับพื้นที่ส่วนนี้คือพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นเขตสังฆาวาสครับ ก็จะเริ่มปรากฏเห็นร่องรอยส่วนที่เป็น ฐานของกุฏิสงฆ์ เขตสังฆาวาสจะกระจายตัวออกมาทางฝั่งทิศตะวันตกครับ นี่คือกุฏิสงฆ์ที่มี ห้องชำระกายอยู่ข้างๆส่วนนี้เรียกว่าห้องชำระกายมีบ่อน้ำ ครับ เหมือนทำเป็นถังน้ำแล้วก็ มีห้องเล็กอยู่ด้านข้าง เพื่อที่จะเป็นห้องชำระกายนะครับ ในขณะที่ใกล้ๆกันก็มี ฐานของอาคารส่วนที่เป็นกุฏิสงฆ์ ห่างออกมา จะมีบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง ครับ ก็เป็นบ่อน้ำของวัดตะแบกคู่บ่อนี้ค่อนข้างจะลึกนะครับ มีความลึกมากเดี๋ยวคงได้ ใช้กล้องพาลงไปชมในโอกาสต่อไป มองไปกว้างด้านโน้นคือ ลานพื้นที่ของวัดตะแบกคู่นะครับ จากมุมมองซ้ายมือที่เราเห็นฝั่งซ้ายนะครับ คือพื้นที่ของวิหาร วัดตะแบกคู่ ห่างออกมาทางทิศตะวันออก ประมาณ 30-40 เมตรนะครับ จะมีอุโบสถ ที่มีกำแพงแก้ว อยู่ใกล้ๆกัน จากข้อมูลของอุทยานระบุว่าเป็นอุโบสถของวัดเพการาม แต่ก็มีท่านอาจารย์หลายท่านหลายตำราที่ ให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นวัดเดียวกัน ไม่น่าจะเป็นคนละวัดนะครับเนื่องจากอยู่ชิดกันใกล้กันแต่ด้วยความที่ มีการขุดค้นบูรณะเพื่อที่จะสันนิษฐานอายุนะครับ ก็มีการแยกเป็นอีกวัดหนึ่งคือวัดเพการาม ห่างกันเพียง 30-40 เมตร ในส่วนของรั้วกำแพงแก้วตรงนี้ครับ เมื่อเข้ามาด้านใน อุโบสถ เราจะเห็นส่วนที่เป็นฐาน ปักใบเสมาอยู่8จุดโดยรอบนะครับ จะมีฐานปักใบเสมาที่นี่จึง ถูกผูกพัทธสีมาเป็นอุโบสถ และน่าสนใจก็คือตั้งอยู่ในแนวแกน เดียวกันกับวิหาร ของวัดตะแบกคู่ จึงเป็นข้อสันนิษฐานเรื่องของ การเป็นส่วนเดียวกันของวัดเดียวกันนะครับ ใบเสมาจะเป็น หินชนวนครับ นี่คือใบเสมาที่วางพิงไว้ที่ฐานใบเสมา ลักษณะโครงสร้างของ อุโบสถ ก็จะมีความใกล้เคียงกับวิหาร ก็มีการสันนิษฐานว่า อาจจะเป็นการพัฒนาเป็น อุโบสถในภายหลังนะครับที่มีการใช้งาน ประกอบพิธีต่างๆมากขึ้น เดิมอาจจะเป็นวิหาร ของวัดเพการาม ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมด้านบน ที่มีฐานชุกชี ฐานชุกชีประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ด้านบนของอุโบสถ ครับ ก็มีการนำโกลนศิลาแลงขึ้นตั้งไว้นะครับ จะเห็นส่วนฐาน เดิม ก็จะเป็นขนาดกลางๆ ลักษณะเสาของอุโบสถจะเป็นเขียงสี่เหลี่ยมวางซ้อนกันนะครับ แล้วก็มีปูนโอบ ด้านนอก มีเสาต้นหนึ่งที่ ล้มลงให้เราได้มาศึกษาดูตรงนี้ครับ จะเป็นเขียงสี่เหลี่ยม ซ้อนกัน เขียงศิลาแลงครับแล้วก็โอบด้วยปูนด้านนอก ครับส่วนนี้คืออุโบสถนะครับที่ เป็นของวัดเพการาม แต่ก็มีบางตำราสันนิษฐานว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัดตะแบกคู่ที่อยู่ด้านหลังออกไป 40 เมตรนะครับ ด้านหน้า ของอุโบสถวัดเพการามเมื่อสักครู่หนึ่ง ที่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของวัดตะแบกคู่ จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีเจดีย์รายนะครับ มีกำแพงแก้วล้อมรอบ นำทุกท่านมาชม เจดีย์รายที่ วางเรียงในแนวแกน ตะวันออกตะวันตก ที่อยู่ในกำแพงแก้วของวัดเพการาม ตอนนี้เราเข้ามาพื้นที่วัดเพการามแล้วนะครับ ก็จะมีเจดีย์ รายอยู่หลายองค์ที่นี่นะครับ เป็นเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยม ด้านบนเป็นฐานบัวก่อนที่จะรองรับองค์ระฆังด้านบนที่พังทลายหมดแล้วนะครับ ในพื้นที่เดียวกันกับ พื้นที่กำแพงแก้วที่มีเจดีย์รายจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็น โพธิมณฑลครับ ศิลาแลงปักไว้ล้อมรอบ ส่วนฐานที่ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ ลักษณะแบบนี้เรียกว่าเป็นโพธิมณฑล ในเขตพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรมีโพธิมณฑลอยู่2จุดนะครับ ที่เป็นลักษณะแบบนี้ จะมีอีกวัดหนึ่งก็คือที่วัดเตาหม้อศิลาแลงจะเสาใหญ่กว่านี้ เป็นจุดตำแหน่งที่ตั้งของต้นศรีมหาโพธิ์นั่นเอง ครับให้ทุกท่านได้ ชมไปโดยรอบนะครับ พื้นที่ที่เรียกว่า โพธิมณฑล ก็เป็นคติความเชื่อนะครับในการสร้าง สถานมหาสถานสถานที่ทั้ง7ที่พระพุทธองค์ท่านเสด็จ หลังจากตรัสรู้แล้วนะครับ ด้านหน้าของพื้นที่กำแพงแก้วที่มี เจดีย์รายสักครู่หนึ่งจะมี ส่วนที่เป็นบ่อน้ำโบราณ บ่อนี้ก็มี ความลึก ครับ เป็นบ่อศิลาแลง เทียบกับตำแหน่งที่ตั้งอยู่มุมนี้นะครับ ขยับออกมาทางทิศตะวันออก มา ในการเดินทางมาชม ก็มีความสะดวกสบายนะครับมีถนน ที่ ตัดผ่านเข้ามายังโบราณสถานใน พื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ถ้าท่านเดินทางมาก็ ค้นหาจากชื่อวัดตะแบกคู่นะครับ ในพื้นที่นี้จะมี พระพุทธรูปหินทรายอยู่2วัด ที่วัดตะแบกกับวัดตะแบกคู่ ที่เป็นหินทรายที่หลงเหลือร่องรอยนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านถ้ามีโอกาสก็แวะมา เที่ยวเมืองประวัติศาสตร์ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร มาเรียนรู้ด้วยตัวท่านเองครับ มาชมส่วนต่างๆของโบราณสถาน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปวัดตะแบกคู่ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 ก่อด้วยศิลาแลง ในยุคที่กำแพงเพชรรุ่งเรือง โดยมีอาณาจักรอยุธยาเข้ามาปกครองต่อจากสุโขทัยตอนปลาย แล้วพบกันเรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านครับ